สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะฮะอันนี้คือหน้า 134 นะครับ จะเป็นการหาพื้นที่ก็คือเขาบอกว่า 1 สี่เหลี่ยมเนี่ยมีพื้นที่ 1 ตารางเซนติเมตรนะเขาสมมุติมาให้นะครับ โดยปกติวิธีการนับง่ายๆก็คือนับนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตอบว่ามี 16 ต้องเขียนหน่วยด้วยนะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เพราะโจทย์กำหนดให้ แต่แบบเนี้ยถ้าโจทย์เขาบอกว่ามี 300 ช่องเนี่ย ดูนับกันตาแตกเลยนะครับ เราจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ เราจะนับด้านกว้างกับด้านยาว นับเงี้ย 1 2 3 4 ก็คือนับเงี้ยช่องเนี่ย1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง ตรงนี้มี4แล้วนะ นับข้างบนต่อ 1 2 3 4 ช่องนะครับ เราจะได้ว่า เอากว้างกับยาวเนี่ยมาคูณกัน4คูณ4เท่ากับ16ง่ายกว่าไหม นะครับไม่ต้องเสียเวลานับเลย มาลองข้อนี้นะครับ 1 2 3 4ด้านบนบ้างนะ1 2 3 4 5 6ครูก็จัดเลย6คูณ4เท่ากับ24 24จริงเปล่ามาลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียเวลานับ เราก็จะนำด้านกว้างมาคูณด้านยาว สูตรในการหาพื้นที่นะครับอันนี้แค่ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะเราจะมีสูตรในการหาพื้นที่ให้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือสูตรนี้เลย ด้านคูณด้าน นะฮะอันนี้นะ จัตุรัสมองยังไงนี่ไงทุกด้านมีขนาดเท่ากันไอ้ขีดหนึ่งขีดเนี่ยแปลว่ามันเท่ากัน นะครับ ครูก็เอาสูตรเนี่ยแทนลงไปเลย เดี๋ยวให้เรียนเขียนด้วยนะครับ ด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่ล่ะ โจทย์เขาบอกมาว่าด้านละ5ใช่ไหมครับ ครูก็จัดเลย5คูณ5เท่ากับ25หน่วยเนี่ยจะเป็นการหาพื้นที่หน่วยต้องเป็นตารางและตามด้วยหน่วยเดิมนะครับ ในข้อนี้เป็นเซนติเมตร ก็ต้องตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะฮะ ข้อต่อไป อันนี้เป็นผืนผ้าบ้างนะครับ ผืนผ้าเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลย เราบอกว่านับด้านกว้างกับด้านยาวมาคูณกันใช่ไหมครูก็จัดเลยนะ ด้านกว้างคือด้านไหนครับ 8 หรือ 4 ด้านกว้างอาจจะเป็นด้านที่สั้นกว่าเสมอนะครับ ก็ต้องเป็นเลข4นะฮะ ยาวคือเลข8 8 3 24 8 4 32 ครับ ตอบหน่วยเป็นตาราง และตามด้วยหน่วยเดิมนะฮะ ถามก่อนว่าข้อ3เนี่ย กว้างกับยาวไม่เท่ากัน เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไร กว้างกับยาวไม่เท่ากัน มันคือผืนผ้านะฮะ ผืนผ้าก็ใช้สูตรเหมือนข้อ2เลย จัดเลย พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว เขียนเลยฮะ ครูย่อให้นะ พทจุด สี่เหลี่ยม ผืนผ้า เท่ากับกว้าง คูณยาว จัดมาเลยฮะ จับกว้างกับยาวมาคูณกัน แล้วก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะสอนหน้า 137 ต่อนะฮะ อ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งนะฮะ มีพื้นที่ 36 ตารางเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวแต่ละด้านกี่เซนติเมตร ขั้นแรกง่ายที่สุดนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนโจทย์บอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ จัตุรัสก็คือทุกด้านจะมีขนาดเท่ากันเสมอ ครูก็ขีดหนึ่งขีดก่อน เราไม่รู้ใช่ไหมว่า แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ เราจะแทนสูตรนะฮะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับด้านคูณด้าน นักเรียนเขียนด้วยนะครับ เลขอะไรเหมือนกันคูณกันได้36ล่ะ เราก็ลองสิ ลองคิดไปก่อนนี่อะไรคูณกันได้36 9 4 3 6ไม่ได้ ครูก็ลองก่อน36นะฮะ แบ่งเป็น1คูณ36 2คูณ18 3คูณ12 4คูณ9แล้วก็6คูณ6นี่ไงเจอแล้ว ได้แล้วฮะ ได้6คูณ6โจทย์ถามว่าอะไร เราเอานั้นไปตอบ โจทย์ถามว่ารูปนี้มีความยาวด้านละกี่เซนติเมตร ตอบเลย รูปนี้ยาวด้านละ6เซนติเมตร6มาจากไหนครับ นี่ไง ด้านหนึ่งยาว6นะฮะ ตรงนี้ครูทดเลขนะครับ ตรงเนี้ยนะ เขียนไว้ก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้แล้วแต่เรา ปกตินะครับ โจทย์ปัญหาเนี่ยคุณครูจะวาดรูปก่อนนะ ง่ายที่สุด ต่อมานะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีพื้นที่ 45 ตารางเซนติเมตร ยาว 5 เขาถามว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้างกี่เซนติเมตร วาดรูปเลยสูตรเดิม เขาบอกว่ามีด้านหนึ่งยาว 5 แล้ว แทนสูตรเหมือนเดิมนะฮะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ สูตรมันคืออะไรเมื่อกี้ที่เราดูไปฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว ต้องจำนะฮะ เพราะนำไปใช้ได้จนถึงมัธยมเลย พื้นที่มันมี 45 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ 45 เนาะ เราก็มาแทนตรงนี้ พื้นที่เนี่ยคือ 45 ด้านกว้างเราไม่รู้เราติดไว้ก่อน กว้างคูณ 5 นะฮะ เอ๊ะ อะไรคูณ 5 ได้ 45 ล่ะ เราก็ท่องแม่ 5 ไป 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 ใช่ไหม ลองแทนสิ ลองแทนคูณลองแทนเลข 9 นะ 9 คูณ 5 ได้ 45 จริง เสร็จแล้วเราได้แล้ว กว้าง เท่ากับ 9 หน่วยเป็นหน่วยเดิมนะครับ คือเซนติเมตรนะ เสร็จแล้วเราก็ตอบเลย รูปสี่เหลี่ยม มีความกว้าง 9 เซนติเมตร โอเค เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มาให้ดูแนวทางนะฮะ หัวใจสำคัญของวันนี้ก็คือตรงนี้ นักเรียนเนี่ยจะต้องฝึกจำสูตรแล้วนำไปใช้นะครับ เมื่อเจอรูปอย่างเงี้ย เจอรูปเนี้ย เจอรูปเนี้ย เจอรูปข้างล่างเนี่ย จะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ